เราเคยได้ยินกันมาว่ามีสุนัขสายพันธุ์หนึ่งที่สามารถล้มสิงโตได้ พูดไปเอ๊ะสุนัขพันธุ์อะไรที่มันสามารถล้มสิงโตได้ วันนี้ครับ รายการรักเวอร์ของเราพาทุกท่านมาพบกับสุนัขสายพันธุ์นี้ครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ สุนัขพันธุ์นี้มีชื่อว่า ทิเบตันมาสทิฟซึ่งเป็นสุนัขที่หายากที่สุดในโลก และราคาแพงที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงเรื่องราคาก็คงไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับ แค่ตัวละ 50 ล้านบาทกันทีเดียว ตอนนี้พอพูดเห็นราคาอย่างนี้ ท่านผู้ชมอยากจะไปพบกับเจ้าทิเบตันกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปพบกันเลยครับกับเจ้าทิเบตันมาสทิฟครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ รัชนีฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสาขาที่อยู่ในจตุจักรนะครับผมวันนี้นะครับก็เรามาอยู่กันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ด้านหลังที่ผมเห็นเนี่ยนะครับด้านหลังก็จะเป็นทิเบตันนะครับเขาเรียกว่าเป็น สุดยอดของสุนัขเลย
สุนัขใช่ค่ะ
นะครับ คือทำไมเราต้องมาที่รัชนีฟาร์มเพราะว่ารัชนีฟาร์มเนี่ยคือถ้าพูดถึงเรื่องสุนัขทิเบตันเนี่ยก็ต้องพูดถึงรัชนีฟาร์มเพราะว่ารัชนีฟาร์มนี่โอ้เป็น เก่าแก่เจ้าแรกๆครับ30
เจ้าแรกๆที่
กว่าปีแล้วก็ต้องถามก่อนครับต้องถามของ คุณพี่รัชนีนะครับก็คือว่าที่จริงทิเบตันเนี่ย ที่ฟาร์มเนี่ยเริ่มนำเข้าเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วครับ
จริงๆแล้วก็ประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมานะคะ
ครับผม
คือ ทิเบตดีหายากที่สุดคำว่าทิเบตคือจ้างอ้าวภาษาจีนใช่ไหม
ครับผม
เป็นสุนัขที่หายากที่สุดในโลกแล้วก็แพงที่สุดในโลก
ครับผม ครับผม
ดุที่สุดในโลก
อืม
ตามคำล่ำลือนะคะเสร็จแล้วพอทิเบตเข้ามาถึงเมืองไทยนี้เราก็เริ่มพัฒนา
ครับผม ครับผม
เพาะพันธุ์ขึ้นมามันถึงมีให้คุณได้ดูตามท้องตลาดแล้วก็ได้ชมทั่วประเทศตอนนี้คือ
อืม อืม
ทิเบต
อ๋อคราวนี้
นะฮะ
ป๊อปถ้าย้อนเราย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่ที่รัชนีฟาร์มที่จะเริ่มนำเข้าคือเขาเรียกกันเป็นเจ้าแรกเลยที่นำทิเบตันคือทิเบตันเนี่ยของรัชนีฟาร์มเนี่ยคือเราเพาะเองหรือเปล่าหรือว่าเรานำเข้าทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ นำเข้าอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
การเพาะพันธุ์ที่เมืองไทยนี้เป็นเรื่องที่ยากยากมาก
ครับผม ครับผม
หนึ่งอากาศไม่ได้นะคะ
อากาศไม่ได้
สองก็คือว่าเป็นสุนัขที่เหมือนกับว่าเวลาผสมพันธุ์ติดยากมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นถึงแพงที่สุดไงคะเพราะว่ามันที่มันแพงคือประเด็นนี้หนึ่งคือ
อืม
เป็นสุนัขของภูเขาทิเบตเป็นสุนัขของกษัตริย์ใช่ไหมโบราณอ่ะเป็นพันปีแล้ว
ครับผม ครับผม ครับผม
เราก็ตามเรื่องทิเบตมาตลอดชีวิตเราตั้งแต่ทำสุนัขเนาะเราทำทุกสายพันธุ์นำเข้าแต่ว่าเรื่องที่ยากสุดคือทิเบต
อื ม ครับผม
เป็นเรื่องที่แบบว่าต้องตามตลอดเพราะว่าหายากมากนะคะ
ครับผมคราวนี้แสดงว่าก็คือเมื่อย้อน ก่อนหน้า10 ปีแสดงว่ารัชนีฟาร์มก็ยังมีสุนัขพันธุ์อื่นก่อน
ใช่ค่ะ
นะก่อนที่จะมาเป็นสุดยอดของ
ใช่ค่ะ
พันธุ์ พันธุ์ Tibetan เนี่ยก็คือว่าเราก็มีพันธุ์อื่นตัน
คือ อย่างนี้เริ่มแรกก็ ทุกสายพันธุ์ที่เมืองไทยยังไม่มี
ครับผม
เราก็พยายามนำเข้ามาเพื่อเพาะพันธุ์ที่เมืองไทย
อืม อืม ครับผม
เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ30 ปีนะคะ
ครับผม
เริ่มต้นตั้งแต่ ชิสุ
ครับผม
ยุคแรกๆเราก็เป็นคนนำเข้าคนแรกของประเทศไทยเราก็พยายามเพาะพันธุ์
อืม ครับผม
ตอนแล้วก็จะมาเป็นพวกบูลด็อก French Bulldog อะไรสมัยก่อนใช่ไหมที่ทำยากที่สุดในเมืองไทยเราทำแล้ว
ครับผม ครับผม
เราเพาะพันธุ์เองที่ฟาร์มนะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นก็คือเวลาคนอยากจะมีสายพันธุ์ใหม่ๆแล้วก็จะติดตาม มาให้คนไทยได้ตลอด
อืมอ๋อเขาเรียกว่าก็คือว่ารัชนีฟาร์มนี่ก็เป็นเจ้าแรกๆที่นำสุนัขเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามานะครับก็คือย้อนไป30
ประมาณอย่างนั้น ใช่ค่ะ
ปีนั้นแต่ชิสุยังไม่ดังเลยนี่เอาชิสุมาก่อนนี่ตอนนี้เขาเรียกว่าจากตัวเล็กๆเนี่ยมันค่อยๆกลายเป็นตัวขนาดนี้เขาเรียกว่า
ใช่ มาก่อนเลย ใช่ คือเอาง่ายนะคะคือสุนัขเนี่ยมีเป็นพันกว่าสายพันธุ์เนาะแต่ว่าเรา
ครับผม
พิเศษสุดคือทิเบตเป็นคำล่ำลือที่บอกว่าคนจีนบอกว่า
ครับผม
ยากที่สุด
ครับผม
หนึ่งไม่มีทางที่จะเอาเข้ามาในประเทศไทยได้เพราะว่า
ครับผม
เป็นสุนัขที่กำลังจะสูญพันธุ์ไปจากโลกแล้วล่ะ
อืม ครับผม
พอทีนี้ เวลาเขาออกลูกเขาก็ผสมพันธุ์ตามธรรมชาติแล้วปีละครั้งเดียวแล้วก็
ครับผม ครับผม ครับผม
สมมติว่าเขาผสมเสร็จแล้ว เวลาออกลูกเขาจะกัดลูกตัวเอง
ครับผมอืม
ให้เหลือตัวเดียวนะคะเหลือตัวเดียวที่
อืม
แข็งแรงที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดไว้
ครับผม ครับผม
มันเลยหายาก
อื
ประมาณนี้
แต่ว่าคราวนี้ไอ้สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้แล้ว
เป็นไปได้แล้วใช่ค่ะ
นะก็คือก่อนที่จะสูญพันธุ์แต่ว่าเราก็ตั้งแต่เรานำเข้าก็เริ่มที่เราจะเพิ่มเพาะที่มันขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาคราวนี้เขาเรียกว่าไม่สูญพันธุ์แล้ว
เริ่มพัฒนาใช่ อือฮึ
คือหาชมได้ตอนนี้ในเมืองไทยก็เริ่มที่เป็นที่นิยม
มีแล้วใช่ค่ะ
นะครับก็คือว่าถ้าเราติดตามพันธุ์ Tibetan มาก็จะเจอนะครับรัชนีฟาร์มเนี่ย
ใช่ค่ะ
ออกทีวีแทบทุกช่องเลยเป็นเจ้าแรกๆคือย้อนไปดูเนี่ยครับก็คือว่าเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ง่ายนะกว่าจะ
ใช่
เอามาได้ขนาดเนี้ยนะครับ
ยากมาก แล้วก็ บางคนเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องง่ายนะแต่ทีนี้มันมีนะของจริงกับ
ครับผม
ลูกผสม
อืม
นะคะ บางคนบอกว่าทำไมทิเบตที่รัชนีฟาร์มทำไมถึงแพง
ครับผม
แล้วที่อื่นทำไมถูก
ครับผม
เพราะว่ามันก็ต้องมีการเช็คว่าอันไหนของจริงของลูกผสมนะคะ
อืม ครับผม
เอาแน่ที่สุดเดี๋ยวทำให้ดูนะคะว่าอันไหนของจริง
โอเค
อันไหนลูกผสมเนาะ
โอเคคราวนี้เพราะว่าเขาเรียกว่าคือมารัชนีฟาร์มเนี่ยมา
ค่ะ
Tibetan เนี่ยคือไม่ต้องมาเลือกหรอกคือเลือกมาอย่างดีแล้วทุกตัวสวยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเอางี้ในช่วงหน้าเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูว่าไอ้จริงๆไอ้ Tibetan เนี่ย
เป็นยังไงค่ะ
ที่มามันมายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูติดตามชมช่วงหน้าครับ
ได้ค่ะ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2นะคะเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าตัวนี้อีกเช่นเคยนะคะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรค่ะ
อ๋อ เจ้าตัวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราคุยถึงตอนไหนนะ
ค่ะ ค่ะเป็น
ตอนที่ว่าเป็นสุนัขที่หายากที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือทิเบตเนี่ยเป็นโบราณจริงๆเป็นสุนัขของกษัตริย์นะคะ
ค่ะ
เขาร่ำลือมาอย่างนั้นเนาะ
อุ๊ย
แล้วเขาบอกว่า
เริ่มสนแล้วค่ะเริ่มสนแล้ว
ดุที่สุดในโลก
ค่ะ
แพงที่สุดในโลก แล้วก็ ใจดีกับเจ้าของที่สุดในโลกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ไม่ได้กัดหนูใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเขาอยากลง
ถามว่าใจดี อ๋อ
เราบังคับเขา
ค่ะ
อันนี้เขาแค่3 เดือนเองนะคะ
ค่ะเออแต่ตัวใหญ่มากเลยนะคะตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ โตที่สุดเป็น100 โลนะคะ
ค่ะ อืมแล้วอย่างตรงนี้ล่ะคะ
อ๋ออันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขา
อันนี้เป็น อ๋อไม่ใช่เป็นพ็อปใช่ไหมคะอุ๊ยตอนนี้หนูตกใจมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรค่ะเขาอยากกระโดดลง
ค่ะ ก็เป็นที่มาอย่างไรคะทำไมถึงเราถึงต้องใส่ตรงนี้อะคะ
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ ทิเบต
ค่ะ
คือว่าเป็นเหมือนกับว่าพระต้องปลูกเสกอ่ะเป็นของจริงก็คือเป็นหางจามรี
อ๋อ
ของทิเบตค่ะ
ค่ะนี่คือเป็นหางจามรีจากที่นู่นโดยตรงใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ เป็นหางจามรีย้อมสี
ค่ะ
ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของเขา
ค่ะแล้ว
ทิเบตเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละต้องมีอันนี้ของจริง
อืแล้วถ้าจะพูดถึงว่าพันธุ์นี้แบบพันธุ์แท้หรือว่าพันธุ์ผสมต้องดูอย่างไรอะคะ
อ๋อคือมันจะมีอย่างนี้นะคะคุณดูก็เฉยๆอย่างนี้ก็คือ ทิเบตคุณก็ไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ดูนะให้ท่านผู้ชมดูนะคะถ้าของจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ชอบมีคนถามว่าทำไม สุนัขของราชนีฟาร์มถึงแพง
ค่ะ
แล้วทำไมที่อื่นถึงถูก
ใช่
มันจะมีข้อแตกต่างของจริงๆนะต้องดึงให้เขาเป็นสิงโตได้นะคะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ step แรกค่ะ
ค่ะต้องดึงได้3 ชั้นค่ะ
อืมอันนี้สามารถดึงได้เลยใช่ไหมคะ
ถึงจะเป็นสิงโตเลยค่ะนี่ค่ะ
นี่
เหมือนไหมคะ
เหมือนมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าดูใกล้ๆนี่
<laughs> เราต้องดึงให้เขามาอย่างนี้ค่ะ นี่หนูอยู่ดีๆนี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาแค่3 เดือนนะที่อุ้มได้อยู่ถ้าโตนี่อุ้มไม่ได้แล้วค่ะไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพิธีกรก็กลัวละ
อันเริ่มแล้วค่ะตอนนี้หนูก็เริ่มสั่นแล้วค่ะเนาะ
<laughs>
<laughs> ค่ะก็คือถ้าเกิดของแท้นะคะเราก็สามารถยกขึ้นมาได้เลย
3 ชั้นค่ะ
3 ชั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพันธุ์ผสมนี่ก็จะไม่สามารถที่จะยกขึ้นมาได้
จะ ใช่ จะตึงๆยังไงก็ยกไม่ได้3 ชั้นนะคะนี่
อ๋อ
ถ้ายกจริงๆอันนี้นี่คนทิเบตสอนนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าต้องยกได้ให้สูงที่สุดแล้วก็สามารถดึงได้3 ชั้นคือจะสวยที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะแล้วถ้ามีส่วนอื่นอีกไหมคะ
เป็นสุนัข ก็เช็คได้แต่ส่วนนี้
ถ้า อย่างเดียวเท่านั้น
แต่โครงสร้างก็แตกต่างอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอืม
เพราะว่าโครงสร้างทิเบตนี่เขาใหญ่
อืม
ดูดิ3 เดือนขา สีก็เกี่ยวเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าสีแดงทางจีนเขาเรียกว่า คิง
คิง
เป็นสุนัขกษัตริย์แดงเข้มเท่าไหร่ยิ่งแพงที่สุด
อ๋อแต่ตอนนี้จะเรียกว่าสี
อันนี้ยังไม่แดงที่สุด
น้ำตาล ค่ะ
ถ้าแดงที่สุด ตัวที่ ออกรายการกินเนสบุ๊กเนี่ย
อืม
50 ล้านบาท
อืม 50 ล้าน
ค่ะ คนจีนซื้อ50 ล้านบาท
ค่ะ
คนไทยก็ซื้อมาประมาณ30 กว่าล้านนะคะ
ค่ะอืม
แต่จากทั่วโลกก็จะมาแวะชมที่นี่
ค่ะหากท่านผู้ชมนะคะสนใจน้องหมาสายพันธุ์จากต่างประเทศนะคะมาแวะชมค่ะที่รัชนีฟาร์มแห่งนี้นะคะค่ะไม่ทราบว่ามาทางไหนได้บ้างคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็มาได้ที่จตุจักรพลาซ่านะคะ
ค่ะ
ตรงโครงการพลาซ่า แล้วก็จะมีที่
ค่ะ
เฟซบุ๊กรัชนีฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ได้ แล้วก็ติดต่อมาทางโทรศัพท์ได้นะคะ
ค่ะที่หมายเลขไหนคะ
089 089 632 2044 ค่ะ
ค่ะแล้วมีช่องทางทาง Facebook หรือทางอื่นไหมคะ
มี Facebook ค่ะ
ค่ะ
เชิญชมได้รัชนีฟาร์มภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ค่ะ
เป็น ค่ะก็ติดตามได้ใหม่นะคะในรายการรักเวอร์ค่ะในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ